สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาเจอกันอีกแล้ว วันนี้เราจะมาทำนะคะเป็น เอ่อ lentil ถั่ว ถั่ว lentil นะคะ แล้วก็ทำให้มันเป็นเหมือนเต้าหู้นะคะ มีโปรตีนสูงมากๆ เดี๋ยวเราตามมาดูกันเนาะว่าทำยังไงนะคะ สามารถที่จะใช้แทนเนื้อสัตว์ได้นะคะสำหรับใครที่ทาน plant-based นะคะ เราก็ไม่ทานเนื้อสัตว์แบบนี้เนาะ เราก็ใช้ตัวนี้มาเป็น ผลิตภัณฑ์นะคะ เป็นวัตถุดิบที่มีโปรตีนสูงมากๆนั่นเองนะคะ ลองมาดูกันนะคะ วันนี้ใช้แค่สองอย่างนะคะ ก็คือใช้น้ำเปล่านะคะ สองร้อยห้าสิบ มิลนะคะ แล้วก็ใช้ถั่ว lentil นะคะ ประมาณหนึ่งร้อยกรัมแบบนี้เนาะ แช่น้ำไว้หนึ่งคืน หรือว่า สองถึงสาม ชั่วโมงก็ได้เนาะ แต่ถ้าเราแช่ไว้นานๆเนี่ย มันก็จะ มันก็จะ soft มันก็จะอ่อนตัวแล้วก็บดง่ายนั่นเองนะคะ เราก็จะเอาเขามาบดนะคะ พอแช่ไว้แล้วก็ล้างแล้วก็เติมน้ำนะคะ กรองเอาเฉพาะเนื้อถั่วนะคะ แล้วก็กรองแล้วก็เติมน้ำเปล่าอีก สองร้อยห้าสิบ นะคะ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร หลังจากนั้นก็มา ปั่นนะคะ ให้เขาเป็นเนื้อเดียวกัน แล้วก็เนียนนุ่มนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเป็นเนื้อที่ smooth เดี๋ยวเราจะเอาเขาไปตั้งไฟอ่อนๆนะคะ แล้วก็ไปกวนในกระทะหรือหม้อก็ได้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูกันเนาะว่าลักษณะที่ได้เป็นแบบไหนนะคะ ปั่นเขาให้เป็นเนื้อละเอียดเลยนะคะ แล้วก็จะ เอาไป ลงในกระทะตั้งไฟอ่อนๆนะคะ คนคล้ายๆกับนึกสภาพเหมือนกวนขนมเม็ดขนุนอะไรอย่างนี้เนาะ เดี๋ยวเราไปดูกัน ตอนตั้งไฟแล้วเนาะ ก็จะได้ คอนซิสเทนต์รู้ว่าได้ลักษณะประมาณนี้แหละ เหลวๆนิดนึงนะคะ เหมือนนมปั่น ได้แบบนี้แล้ว เราก็เอาไป กวนประมาณไม่ถึงสิบนาทีไม่ถึงห้านาทีด้วยซ้ำนะคะ ก็จะลงในกระทะไปเลยแบบนี้นะคะ ไฟกลางๆนะคะ เราค่อยหรี่ไฟให้เป็นไฟอ่อนๆนะคะ เขาจะได้ไม่ไหม้นะคะ แล้วก็ระหว่างนี้เราก็จะคนเขาแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะไม่ให้ติดก้นกระทะนะคะ ใช้ตัวนี้แทนเนื้อสัตว์หรือว่าใช้ตัวนี้แทนเต้าหู้ได้นะคะ เป็นถั่วที่มีโปรตีนสูงพอๆกับเนื้อสัตว์เลยเนาะ หลายคนบอกว่าถ้าเราทานผักแล้วเราไม่มีโปรตีนหรือว่าเราได้โปรตีนไม่ครบหรือว่าได้โปรตีนจากที่ไหนนะคะ อันนี้ก็เป็น ตัวที่เรียกว่า High Protein มากๆนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอามาใส่ Tupperware แบบนี้เนาะ แล้วก็เอาเข้าตู้เย็นนะคะ หลังจากที่เขาเย็นแล้วเราก็มาหั่นเป็นชิ้นๆนะคะ เพื่อที่จะทำอาหารอย่างอื่นนั่นเองนะคะ เมนูต่างๆจะเป็นผัดหรือว่าเป็นแกงเป็นอะไรแบบนี้ก็ได้เนาะ นี่ก็คืออ่า lentil เต้าหู้นะคะที่เราทำนะคะ ก็แทนที่จะทำมาจากถั่ว เราก็จะทำมาจากถั่ว lentil นะคะ แทนที่จะเป็นแบบ อ่า เป็นถั่วเหลืองนะคะ เราก็จะใช้ตัวถั่วอันนี้แทนนั่นเอง ลองทำตามดูกันนะ ถ้าใครที่ทำแล้วนะคะ ได้ผลยังไง ไม่ได้ผลยังไง ก็ส่งข้อความมาบอก หรือว่าส่งคอมเมนต์มาบอกกันได้เนาะ วันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปแล้ว ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามรับชม